โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mr.Kopper เหมือนเดิมเลยนะครับ และคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Farm Simulator เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ต่อจากEP ที่แล้วนะครับที่เราไปตัดไม้เคลียร์ทางให้รถเกี่ยวนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาปลูกข้าวแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เดินไป1ไร่แล้วนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ผมลองทำคลิป stream ดูเมื่อวานนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าอาจจะมือถือผมอาจจะไม่ถึงนะครับ แต่ผมก็จะพยายามลองทำใหม่ดูนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมมาทำแยกออกมาแล้วกันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ1ไร่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน stream ได้เมื่อคืนเมื่อวานนี้นะครับ ผมก็จะ stream เป็นการปลูกข้าวปลูกเมล็ดเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ผมก็เลยมาทำคลิปแยกออกมาทีหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวเราต่อไร่ที่2เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อไร่นี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นรถตัดไม้ที่เราทำ EP ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอารถไปเก็บก่อนนะครับโอเคก็เช้าแล้วนะครับวันนี้ก็จัดมาไร่ที่2นะครับ ก็เอาเครื่องหว่านเมล็ดเครื่องใหญ่มาเลยนะครับ รถหว่านเมล็ดคันใหญ่มาเลยนะครับ รู้ว่าเครื่องหรือรถนะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับ ผมเรียกไม่ถูกขอไปด้วยนะครับ ก็จะเสร็จแล้วไร่ที่2เดี๋ยวไปต่อไร่ใหญ่กันเลยนะครับโอเคเสร็จแล้วไปต่อกันไร่ใหญ่เลยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลองมาเกี่ยวข้าวดูทั้งหมดนะครับ ว่ามันจะเกี่ยวทันหรือเปล่านะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาล้างรถก่อนเลยดีกว่า โอเคครับล้างเสร็จแล้วแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ใหญ่กันต่อเลยนะครับ น่าจะไม่ติดรถกระบะหรอกมั้ง โอเคนะครับ เมื่อกี้มันมีภารกิจนะครับ เข้ามาแทรกนะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอก ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าเราไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะพอดีผมลืมลงกดเข้าไปนะครับ อาจจะกดผิดไปนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เป็นไร่ยาวนะครับ ก็น่าจะแป๊บเดียวนั่นแหละ แล้วก็ต่ออีก2ไร่นะครับ ถัดไปนี้นะครับ มาเคลียร์ ต้นไม้ออกทั้งหมดแล้วก็ดูโล่งเลยนะครับเพราะว่าคลิปก่อนก็ มาเคลียร์ต้นไม้ออกละแวกนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเวลา ให้คนงานขับนะครับ ชอบชนนะครับ กับต้นไม้นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเราก็เลยมา เคลียร์ต้นไม้ออกให้เขาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเขาเจอรถ หรือว่าต้นไม้ บังหน้าอะไรแบบนี้นะครับก็ ชนทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เว้นนะครับผม ก็ คนงานขับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็รถมาถึงแล้วนะครับ ผมลืมล้างรถไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว EP ถัดไปเดี๋ยวค่อยล้าง เดี๋ยวเรามาจอดให้มันเป็นระเบียบก่อนนะครับไว้ตรงนี้แหละ นี่ก็เป็นรถเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าเราหว่านเมล็ดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะได้เกี่ยวแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาจอดไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วเราก็เคลียร์รถเกียร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับเวลาเกี่ยวอะไรแบบนี้นะครับก็จะไม่ได้ ชนนั่นชนนี่นะครับเดี๋ยวจะเสียเวลา เอารถออกอีกนะครับนี่ก็เป็นรถ หว่านเมล็ดคันเล็กนะครับเราเอาไปล้างด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้ เพราะว่า ได้คันใหญ่มาก็ใช้แต่คันใหญ่นะครับอันนี้ผมว่าจะใช้กับไร่เล็กนะครับเอามาล้างเลยนะครับเติมน้ำมันด้วยนะครับ ยังล้างไม่เสร็จ โอเคล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราให้คนงานขับไปนะครับเมล็ดเสร็จแล้วนะครับสำหรับไร่ใหญ่นะครับเดี๋ยวมาต่อไร่เล็กเลยนะครับตอนนี้ภารกิจก็ ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเลขสีเขียวข้างบนนะครับเพราะว่าเรากดไปแล้วเราไม่ได้ทำนะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกอาจจะดู เคืองตานิดนึงนะครับเพราะว่า มันยกเลิกตรงไหนผมก็ไม่รู้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมา เกี่ยวข้าวทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับผม เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกี่ยวทันหรือเปล่านะครับโอ้ตอนนี้ข้าวก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับไร่ตรงนี้นะ จะทันไหมเนาะนี่เนาะผมว่าเนี่ยกลัวจะไม่ทันนะสิ บอกว่า คือข้าวเหลืองแล้วเนี่ย เราต้อง เอารถเกี่ยวนะครับมาเกี่ยวให้มันทันนะครับเพราะว่า เวลา เราเกี่ยวช้าอะไรแบบนี้นะครับ ข้าวมันจะตายนะครับ เกี่ยวช้านี่เป็นเรื่องเลยนะครับเพราะว่ามันมี ว่าตอนนั้นผมเห็นที่ไหนนะ นี่นะครับ ข้าว สมมติเราปลูกแล้วนะครับ ทุกคนสังเกต เลข1นะครับ นี่เป็นดินธรรมดานะครับ ดินที่2ก็คือเราหว่านเมล็ด ปลูกเมล็ดข้าวแล้วนะครับ แล้วก็ที่3นะครับ ก็เริ่มงอกขึ้นมานะครับ มันเขียวนะครับ อันที่4ก็เหลืองเต็มที่นะครับ และอันที่5เราก็เกี่ยว ถ้าเราเกี่ยวทันก็จะ เลข5นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกี่ยวไม่ทันนะครับ ทุกคนดูเลข6 6เลยนะครับ นี่นะครับมันจะ ตายแบบนี้นะครับ มันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ คือข้าวตายหมดเลยนะครับ คือเราก็ต้องมา รถไถ เคลียร์ออกให้หมดนะครับ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต่อไร่ สุดท้ายต่อเลยนะครับ ไร่ตรงนี้นะครับเป็นไร่เล็กนะครับ ก็อาจจะแป๊บเดียวนั่นแหละ วิ่งประมาณ 3-4 ถึง 5 รอบนี่แหละ น่าจะหมดนะครับ เพราะว่าดูความกว้างของ เครื่องหว่านเมล็ดนะครับ โคตรใหญ่นะครับผมวันนี้ภารกิจก็จะเสร็จแล้วนะครับ หมายถึงเวลาจะหมดแล้วนะครับสำหรับภารกิจนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำ นะครับ น่าจะ ตอนนี้เหลืออยู่37 วิครับ แป๊บเดียวนะครับผม ไม่ได้ตั้งใจว่าจะคลิกเข้าไปนะครับ แต่ว่ามัน ลงนะครับ น่าจะ รอบสุดท้ายหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ น่าจะรอบสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วอ๋อเสร็จหรือยังอ่ะโอเคเสร็จแล้วนะครับ เสร็จพร้อมกันกับภารกิจเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเกี่ยวข้าวทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวให้มันเหลืองเต็มที่ก่อนนะครับ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ